สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนอยู่กับผมนะบ่าวไทโส้แล้วก็นายโพธิ
บ่าวเทโรสวัสดีครับระออครับระออคุณะคุณใด
อันนี้คือเรามาใส่ปากอ่าวเลยบ่
ตรงนี้เคยใส่มาแล้ว
ครั้งหนึ่ง
ยกไม่ไหว
เพราะอะไร
หนักปลา
ปวดแขน โอ้หนักปลานึกว่าปวดแขน
เราไม่ได้ใส่มาเกือบ
น่าจะเดือนแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
สาเหตุที่มันใส่ตรงนี้เพราะว่าเอาออกปลาไม่ไหว
อืมเออจริง รอบก่อน
จริงไหม
รอบก่อนใส่แล้วมันขี้เกียจเอาออกปลาเลย
เออ อืม
ปลามันเยอะเนาะปลามันติดเยอะมากเลยตรงนี้
อืม วันนี้จะลงข่ายดักปลาครับลงข่ายวางข่าย
อืม แต่ผมติติ
วางมองใส่มองเนาะใส่มอง
ผมติอย่างหนึ่งมัน เอ่อ มันไม่ได้เอาผงซักฟอกมา
อืมเนาะไม่ไรไม่ไร
สูตรจริงๆก่อนใส่มองต้องเอาผงซักฟอกมาซักก่อน
เพิ่มความลื่นเนาะให้มันลื่นให้มัน
เพราะให้มันใส
นิ่ม
ให้มันนิ่ม
อืมเดี๋ยวใส่เรา
อืม
คือมันนี่
เฮ้ยทำไมมองเจ้าเล็กจังเลย
มองเล็กไง
มองอันอันอันของข่อยนั่นบ่
เออ
ทำไมมันเล็กจังเลย
อืมก็มัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยสองสิบครึ่งอ่ะ
เออ ใช่อยู่เนาะโอ้นึกว่าเอาปลาซิว
อืม มันนี่น้องซีมาใส่มองครับผมใส่มองดักปลานะพี่น้อง
อืม
มองนี่เขาเคยใส่เนาะพี่น้องเนาะตัวลาก่อนครับผม
เคยอยู่เนาะ
เขาเคยใส่แล้วแต่ว่ามันหลายโพดพี่น้องปลามันหลายโพดนะครับผม
ก็เลยบ่อยากมาใส่ดุ
อืม
เพราะว่ามันขี้ข้านปลดปลา
อืมช่วงนี้อาหารอึดอาหารแล้วก็ลองใส่เบิ้ง
อืมเอา
นะครับผมนี่เป็นมองสองเส้นครึ่งนะครับผมพี่น้อง
เออ เอานี่
นี่นะครับผม
สองเซนครึ่ง
เดี๋ยวเราไปใส่ปากห้วยเนาะปากห้วย
อันนี้คือปากอ่าวเลยนะเอฟ
แมนนะครับผมแมนแมน
ซี พี่น้องปากอ่าวนี่ปลามันจะมารวมตัวกันอยู่นี่เยอะเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เอาใส่จากตรงนี้เลยไหมเอาจากตรงนี้เลยเนาะ
เอาเลยนะ นี่เลย เดี๋ยว
เออ นี่นี่
มีเงินเงินเสียเปล่า
อืมเช็คดูดิ มีแบงค์พงแบงค์พันเดี๋ยวมัน
ไม่ทันไม่มีแล้ว
ไม่มีค่าโรงแรมรีสอร์ทนะ
ได้เลย
<laughs>
นะพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันเนาะแต่ฝนตกแล้วย่านนี้เดี๋ยวปิงพี่น้องปิง
เท่าที่สังเกตดูคนที่เขาลงปลาเนี่ยบ่มีไดเออ ไม่มีปลิง ปลิงนี่ไม่ค่อยเห็น อืม
อืม
โอ้
ปลาซิวพี่น้องเอ้ย
หมานเลย โอ้โอ้โอ้ฉีกเลย โอ้แจ๋ว โอ
อืมนั่นมันปลา
้ฉีกนิดหน่อย
อืม
โอ้ยืนอยู่แถวๆนี่รูหนูก็เยอะอยู่นะนี่
อืมนะ
หนูท้องขาวเนาะเยอะเลย พี่บ่าวมั่นใจมากแค่ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พรุ่งนี้หาบขึ้น
เอาสามรอบมาพรุ่งนี้
โอ้ตายแล้วพี่น้อง
ถึงได้เนี่ยเนี่ยได้มันปลาเล็กกันเยอะไง
ชัวร์เนาะตรงนี้เนาะ
อืมชัวร์
นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรออยู่ตรงนู้นนะฮะ เป็นอะไรพี่บ่าว
ติ๊ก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 
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ซูมก่อน
ไปปิดไฟพี่น้องเอ้ยได้แล้วพี่น้อง มาแล้ว
เอฟ ซี ปริงบ่
ปิดไฟดิ
ตายแล้ว
ติดด่าง
ตายแล้วพี่น้อง เจอปริง
ปลิงควายพี่น้องเอ้ย
ปริงควายซะด้วย ปริงควายพี่น้องเอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยบอกพี่บ่าว
ติดด่างเลยอะ
ติดด่าง ปริงติดด่างพี่น้อง
โอ้
ประเด็นคือปริงควายอีกต่างหาก โอ้
ฝนตกไง เนี่ยเราจะไม่ให้ เราจะดึงให้มันมาทางที่เราใส่
ฮะ
เราดึงหลบหลบทางที่เราใส่ให้เรามา
เพราะว่า
มีตะกอน
โอ้อันนี้อันนี้คืออุ้ยทำไมมันน้ำมันตื้นอย่างเลยเนาะ
นี่แหละปลา
นี่นะท่านผู้ชมคือเป็นสูตรที่พี่บ่าวนะครับคิดค้นขึ้นมาก็คือเวลาเราใส่มองเสร็จเนาะ
อืม
เราจะดึง ดึงพอเราเดินอ้อมไปโน้นเราก็ดึงลัดมาไม่ให้มันอยู่เส้นทางที่เดิน
เพราะมันเป็นตะกอนไง
มันจะมีตะตะไคร่น้ำหรือว่าตะกอนที่เราเดินมันจะมีตะไคร่น้ำพุ่งขึ้นมาเนาะ แล้วมันจะไปเกาะที่ด่าง พอมันเกาะที่ด่างแล้วปลามันจะมองเห็นด่างแล้วมันจะไม่ติด นะครับอันนี้คือเป็นสูตรนะท่านผู้ชม เราอยู่กับธรรมชาติบ่อยๆเราจะมีความรู้
โอ้ยนี่ทางนู้น
ฮะ
ทางนู้นช่วยเลย
เยอะเลยเหรอ
เดี๋ยวนี่เลยใส่ตัวนี้เนาะ
เอาใส่ตรงนี้เลยนี่เราเราไล่ไปนี่เลยพี่บ่าว นี่ไล่ไปเส้นนี้เลย
ไม้เดี๋ยวไม้มาดิ
มีไม้บอกตรงนั้น
อืม โอ้โหปีไฟ ปีไฟติดด่าง
เออ
ระทึกแล้วระทึก เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวพี่น้องเอ้ย
นี่นะท่านผู้ชม เจอปลิงควายติดด่างปลิงตัวเบ้อเร่อเลยบ่
หมดเลยดิ ให้ตัวตีนมันกินนี่
รอบก่อนเราใส่มาถึงตรงนี้เลยเนาะ รอบนี้รู้สึกว่ามันจะ เท่าเดิมไหม
ยักษ์ไง มันโค้งซ้ายโค้งขวา
อาจจะเหลือเลยเนาะ
ไม่เหลือ
นี่สังเกตดูว่าพี่บ่าวจะรีบเป็นพิเศษเลยนะท่านผู้ชม <laughs> มันเดินช้าไม่ได้บ่ปิงเกาะบ่
ไหวแล้ว มาตอนนี้มันหน้าฝนฝนตกเลยมัน
เดินช้าไม่ได้เลยนะ เอฟ ซี ปลิงจะเกาะนะ
เป็นเล่นไป
<laughs> เอาตรงนั้นแหละเอาแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพลิกพลิกให้หมดเลย
โน่นโน่นไปโน่นเหรอ เดี๋ยว เออเอาเอาให้หมดเลยนะ เอฟ ซี เออเอาเหลือได้เท่านั้น นี่นะท่านผู้ชมอันนี้คือการใส่มอง นะก็ไม่ได้ว่าถูกหรือว่าผิดหรอกนะครับแต่ว่านะใส่แล้วมันได้ผลก็คือ
แชร์กันบอกกันไป
อ่า
ก็อาจจะ นี่คือสูตรผมนะ
อืม
สูตรใครก็สูตรใครเนาะ
สูตรใครก็สูตรมัน
โอเควันนี้ดูคอยดู
รับรอง หาบขึ้น
เดี๋ยวเราดูว่ามันชนหรือยังปลา
ผม นี่นะ
ฮะฮะเป็นไง
ท่านผู้ชม อันนี้ก็หาอยู่หากินนะครับหลังจากที่ไม่ได้หามาหลายวันแล้วเนาะ
อืม อืม
ฝากถึงสาวสาวลาว
สาวลาว
นะครับถ้าเห็นแบบนี้แล้ว
สาวสาวไทยด้วย
แต่แล้วถ้าเห็นแบบนี้แล้วเออ เฮ้ยเขาน่าจะเหมือนกันกับเราเนาะ น่าจะหาอยู่หากินแบบนี้เหมือนกันเนาะแต่ว่าหนองน้ำแบบนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ เออ
ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นเขาเนาะ
เขาจะมีดีตรงที่เผาเหรอเผา
อ่า
โอเคเนาะพรุ่งนี้ก็มาลุ้นน้ำกันเนาะ
อ่า
อันนี้เป็นการ ใส่ดามปลาพูดติดพูดพูดมาดูดู
ฮะติดแล้วเหรอ
อืม
ตัวนั้นเหมือนมันจมจมจมนะตรงนั้นนะ พี่น้องเอ้ย เอา หาอยู่หากินพี่น้อง
เออขึ้นมาหน่อย
ติดแล้วบ่นะ
แล้ว
โอ้ติดแล้วได้ เอฟ ซี
อยากจะเชื่อ
เออ
มามาหยุดไม่เลยไม่เชื่อ
มีติดแล้วพี่น้อง
อืม จ้า
นี่คือไล่อะไร
ปลา
ไล่ปลา
อืม
โอ้ไล่ปลานะพี่น้อง เออเอามันจะได้หรือเปล่า เจ้ามันติดแล้วบ่
เนี่ยจกโชว์นะจกโชว์นะ
ยกโชว์ไหมสักนิดนึง ยกโชว์สัก สักนิดนึง ให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่า เรามันเจ๋งแค่ไหน
น่าน่าน่าชนเทียบนะ
ใส่มองแล้วมันได้
น่าน่าฮะ
เออเอา
น่าน่าน่า
น่ะ ตึกตึกเลย อ่าคาบของ
น่าเห็นตัวแล้ว
โอ้คาบของตายแล้ว เราถอนกำลังดีไหม
ไม่ถอยไป โอเคครับวันนี้ก็ลุ้นกันนะพี่น้อง ครับรอครับรอสวัสดีครับ
ฝากไว้ตัวนี้ เอฟ ซี ปลาคาบของตายแล้วปลาคาบของอื้อซื่อเลย
ไปเลยเอฟซี ไม่เป็นไรพรุ่งนี้
อ่ะสมนี่แหละพี่น้องสบายดี
ก่อน อืม